นี่จ้ะพี่น้อง เนี่ย อันนั้นมันก็อยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง ไอ้ทางเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ ทางไอ้ สาย สายน้ำเข้ามาแม่จ้ะ น้ำเข้าบ้านว่าซั่นเถาะ บัดนี้ตัวนี้ก็มาต่อ ต่อเนาะจ้ะเนาะเนี่ย นี่จ้ะ ต่อ ขึ้น เป็นสองทางแม่จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ เป็นทางเข้าปั๊ม เข้าปั๊มจ้ะ ตัวนี้ ไอ้เข้าแท่งว่าแม่นเข้าปั๊มจ้ะ เข้าแท่งก่อน นี่จ้ะ บัดนี้ก็เนี่ยมานี่สายเข้าแท่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เข้าแท่งขึ้นแท่งจ้ะ น้ำขึ้นแท่งเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้สายตัวนี้ไปพุ่น ไปเข้าอีกแท่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เข้าอีกแท่งหนึ่ง บัดนี้การ เข้าอีกแท่งหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันนี่เห็นบ่ มันเป็นจังซี่จ้ะ เนี่ยมันเป็นคอนเนคกัน มันเป็นแบบว่าต่อหาเชื่อมหากันไหมจ้ะ เนี่ย เชื่อมหากันถ้ามันมีวาล์วอยู่ตรงกลางกลางถ้าเฮาจะใส่แบบว่า แท่งเดียวก็ให้ปิดวาล์วจังซี่นะจ้ะพี่น้อง เนี่ยบัดนี้ ตัวนี้ ก็ต่อมาพี่ออกจาก ออกจากแท่งแม่จ้ะพี่น้อง ออกจากแท่ง เนี่ย มานี่จ้ะ เข้าปั๊ม เข้าปั๊ม เนี่ยออกจากปั๊มเด้อบัดที่นี่จ้ะพี่น้อง นี่ออกจากปั๊ม ตัวนี้ตอนนี้ปิดอยู่จ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปั๊ม บ่ได้ใส่ปั๊ม มันบ่ทันได้มีไฟ ก็เลยบ่ทันได้ใส่ปั๊มแม่จ้ะพี่น้อง ก็เลยปิดไว้ ต่อเป็นอ่าบัดที่นี่ก็มาใส่ตัวต่อตรง เพราะว่า อ่า ปั๊มมันบ่ได้ใส่ก็ปิดไว้ บ่ให้น้ำมันออกมา เพราะว่ามันมีน้ำแล้วนะจ้ะ ลองแล้วว่ามันมีน้ำ ก็ปิดไว้ บัดนี้ ถ้าเปิดน้ำมันก็จะมาแม่นบ่จ้ะพี่น้อง ก็ปิดไว้บ่ให้มันมา เพราะว่ามัน บ่ได้ใส่ปั๊ม บัดนี้ก็ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ปิดไว้คือกันจ้ะ ปิดบ่ให้น้ำเข้าแท่ง เนี่ย บ่ให้น้ำเข้าแท่ง เพราะว่าอั่น เฮาบ่ได้ใส่แท่ง ก็ปิดไว้บ่ให้น้ำเข้านะ บัดนี้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นต่อตรงจ้ะพี่น้อง ต่อตรงเข้า เข้าบ้าน เนี่ย ตัวนี้เป็นต่อตรงเข้าบ้าน เพราะว่าอั่น เฮาบ่ได้ใส่แท่ง บ่ได้ใส่ปั๊ม เฮาปิดโตปั๊มไว้ ปิดโตปั๊มไว้ แล้วก็ปิดโต แท่งไว้ เฮาเปิดตัวนี้ ให้มันเข้าบ้าน ตรงเข้าบ้านแม่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิสงสัยอยู่แม่นบ่จ้ะว่า เป็นหยังมันคือไปทางเดียวกันหมดนี่ ตัว ตัว ตัวปิดตัวเปิดวาล์วปิดเปิดมันนี่มันไปทางเดียวกันหมดทั้งสามตัว เนี่ย ตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็ไปตัวนั้น สงสัยบ่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนแรกๆแม่ทิพย์ก็สงสัยคือกันจ้ะว่าเอามันคือมาทางเดียวกันนะ บัดที่เพิ่นว่าให้สังเกตจังซี่เพิ่นว่า ผู้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นบอกว่าให้สังเกตจังซี่ ให้มึงทางขอต่อว่าซั่นว่าให้มึงทางขอต่อ ขอต่อมันไปคนละทางแล้วว่าเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ตัวนี้จ้ะตัวนี้มันเป็นเขาแท่งเนาะจ้ะเนาะ มันไปทางทางพุ่น ขอตอนไปทางพุ่น บัดนี้ ตัวนั้นคือกันจ้ะพี่น้อง ตัวนั้นมันเป็นออกจากออกจากปั๊ม ขอต่อมันก็ไปทางเดียวกับข้างเขาแท่เขาแท่งเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะไปทางเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้มันสิไปมันสิไปคนละทาง สิไปคนละทาง แต่ว่ามันเป็นเปิดอยู่ตอนนี้จ้ะ นี่ มันมันเป็นต่อตรงนะถ้ามันไปทางเดียวกันมันก็สิเป็นแบบควงนะมันก็สิเป็นอีกลายหนึ่งเพราะว่าตอนตอนนี้มันเปิดอยู่จ้ะ ถ้ามันไปทางตรงคือจังสี่นี่คือคือขอตอนไปจังสี่ไปทางนี้จ้ะทางตรง นี่ไปทางนี้ มันก็สิตัวตัวตัวเปิดมันอยู่ตอนนี้มันก็สิเปลี่ยนไปได้จ้ะพี่น้อง มันก็สิบ่ไปทางเดียวกันแต่ว่าตอนนี้มันไปทางเดียวกันอยู่แต่ว่าตัว ตัวเชื่อมตัวเชื่อมมันนี่มัน มันไปคนละทาง ตอนแรกแม่ทิพย์ก็งงงเอ๊ะ สงสัยเราก็เลยบอกว่าให้มึงตัวนี้แล้วว่ามึงตัวนี้เด้อระวังสิ เนี่ยมันพรไปคนละทาง แต่ตอนนี้ตัวนี้มันเปิดอยู่นะ แต่ว่าเพราะว่า ตอนนี้มันเปิดอยู่แม่นบ่จ้ะแต่ว่าตัวนี้มันปิดเนี่ย แต่ว่ามึงตัวนี้ถ้ามึงตัวนี้จังสิฮู้ว่าอ๋อมันไปคนละทาง ตัวนี้มันเป็นเปิดอยู่แต่ว่าตัวนี้มันมัน มันไปคนละทางนี่ตัวนี้มันเลยเฮ็ดให้งงแม่จ้ะพี่น้องนี่ เนี่ยจ้ะก็เอามาให้มึงจ้ะพี่น้อง ต่อ ต่อถังน้ำ นี่เห็นบ่จ้ะสองถัง อ่าแท่งละสองพันลิตรจ้ะพี่น้อง อยู่นี่มันก็จะประมาณสี่พันลิตรนะจ๊ะเนาะสองแท่งเนาะ สี่พันลิตรจ้ะเนี่ย บัดที่มันแดดเนาะจ้ะเนาะมันแดด เนี่ย วายมันสิช่วงบ่ายๆวายมันสิกันแดดได้มันบ่แม่นเด้จ้ะพี่น้องเห็นบ่ มันยังมีแดด แดดมาอยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่าอันเดี๋ยวแม่แม่ทิพย์สิปลูกต้นไม้บังเอา ต่อไปจ้ะ ตรงนี้ ทางนี้จ้ะ ก็สิมาปลูกต้นไม้นี่ให้มัน ต้นไม้ขึ้นบังพอดีแม่จ้ะพี่น้องขึ้นบังไอ้แท่งแม่จ้ะพอดีเลยนี่ เห็นบ่จ้ะ ทางนี้มันก็ยังมีช่องว่างอยู่จักหน่อยเนี่ย ช่องว่างม้วนนี่แม่ทิพย์ก็ว่าสิปลูกตัวพวกต้นบักฮุ่งอีหยังไปซั่นแม่จ้ะต้นที่มันแบบว่า มันเป็นต้นเรียวๆต้นบ่ใหญ่จังซั่นแม่จ้ะเนี่ยต้นเรียวๆต้นเดียวจังซั่นน่ะ ทางนี้นะสิว่าสิปลูกต้นบักฮุ่ง แต่ว่าทางข้างนี่อาจจะเป็นต้นกล้วยเนี่ยทางข้างนี่จ้ะ อาจจะเป็นต้นกล้วยต้นหยังเพราะว่าให้มันบังแท่งน้ำแม่จ้ะให้มันแดดบ่บ่ไปหาเขานะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็พามึงคือเก่าจ้ะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วล่ะจ้ะใกล้สิแล้วแล้ว คืบหน้าไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง บัดนี้แม่ทิพย์ก็สิเนี่ยเขาขุดดินขึ้นเนาะจ้ะเนาะเขาขุดดินฉาบ แม่ทิพย์สิได้ย้ายดินมาทางผีอยู่จ้ะพี่น้อง เสียลงนี่เสียลงบ่หลายสิย้ายมาทางผีแม่จ้ะ ดินที่เขาขุดขึ้นนะจ้ะสิย้ายมาทางผีโตจ้ะ เอาจ้ะไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย